ตัวใหญ่สนใจนะครับเด้อมาแล้วครับพี่น้องครับตัวใหญ่มากครับ
ลากมาลากมา
เอาโอ้ยติดของข่อยแล้วเนาะ
ลากมาลากมา
โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นได้เลยนั่นครับมัน
ปล่อยเดี๋ยวยกยก
มันใหญ่แห้งถึงกินหมูได้เลย
ยกจังไดมัน
มันสิวีติด
พอพอยาซีเด่นบ่ถึกเบ็ด
เฮ็ดจังได
พอยกยกมันหลุดลงก็ซื้อ ยก
มันอมจนแน่นเออเอา
นั่นละนั่นละพอขึ้นที่ละ
พอพอพอยกเบ็ดทิ้งยกเบ็ดทิ้งยกเบ็ดทิ้ง
เอาบัดนี้
ดิ่งครับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวเป้าหมายครับ
เอาขึ้นโคกเอา
ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้สิได้บ่พี่น้องลุ้นกันครับรอมาตั้งแต่ไกลเลยครับ อืมตอนนี้อยู่นิ่งๆละ
ไปโคก
ตัวตัวหน่อยโผล่ขึ้นบ่เอาเลยครับเด้อเอาตัวใหญ่ก่อน
นี่
อู้เนี่ย
โคกขึ้นโคก
นั่นแหละพอดีเลยนิ่งๆมานั่นแหละ
เอา
ให้กลืนลงเลยเด้อ
มาหอดไก่แท้ๆมาหอดไก่แท้ๆคือบ่ใหญ่แห้งปานใดเนาะ
โอ้หมากเบ็ดอยู่ตั้งข้างบ่เขา
เอาจับ
นะ บ่ใหญ่แห้งบ่
คือบ่ใหญ่แห้งปานใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นแล้ว
เอา
โอ้
เอ้ยขันเบ็ดอ่อนนวลหมด
ตึงตึงบ่ ไงกูมูวะ
เกี่ยวขั้น
<laughs> ได้ครับไปครับตัวเป้าหมายครับ